สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 20 เดือน 2 ปี 2021 นะครับ วันนี้ผมไม่สบายนะครับ ก็เลยมาหาหมอนะครับที่โรงพยาบาล เดี๋ยวรอสัญญาณไฟเขียวที่จะข้ามไปฟากตรงข้ามนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โอเคครับ สัญญาณไฟเขียว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เคาน์เตอร์นะครับ เช็คประวัติครับ
같이 오신 건가요? 성함이 어떻게 되세요?
최명희요.
생년월일 어떻게 되세요?
네.
생년월일.
88년 1월 12일이요.
처음 오신 거예요?
아니요.
이름이?
비왔죠.
14년 3월 20일.
이쪽 오세요. 체크해 드릴게요.
보험이 안 되는 거예요?
네.
이름이 뭐였지? 피아왓? 피아왓이에요? 이름?
아니야, 충무.
어디요?
โอเคนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คประวัติเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมานั่งรอคิวนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตรวจ หลังจากเราตรวจเสร็จก็จะมารับใบสั่งยาเพื่อที่จะไปรับยาในร้านขายยานะ โอเคครับ หลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมานั่งรอใบสั่งยานะครับ เพื่อที่จะไปรับยาในร้านขายยานะครับ เดี๋ยวรอเรียกคิวนะครับ
아, 필요하니? 혹시 약 처방전 갖고 오신 거 있어요?
네?
약 처방전 갖고 온 거 있어요?
One?
약 처방전. 원장님 보여드리실 수 있어요? 20,500원 나왔어요. 자, 성함이 어떻게 되세요?
이종일.
이.
종일.
동일이요? 몇 년생이세요?
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วก็รับใบสั่งยาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปที่ร้านขายยากันนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดค่าตรวจก็ 20,500 นะครับ ก็จะออกใบสั่งยาให้นะครับ เราก็จะไปรับยาที่ร้านขายยาข้างหน้านี่นะ ก็รอสัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟเขียว เอ้า คนเกาหลีเขาไฟเขียวยังไม่นั่นเลย แหม ข้ามไปแล้วครับ ผมก็ข้ามเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในในร้านขายยานะครับ จะเอาใบสั่งยาไปให้คุณหมอนะครับ โอเคครับโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่ให้ใบสั่งยากับคุณหมอ เราก็จะมานั่งรอรับยานะครับ พูดถึงนะครับว่า คนที่จะมาหาหมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนมีวีซ่าหรือคนไม่มีวีซ่านะครับ เราก็แค่แสดงบัตรประจำตัวของเรานะครับ ก็มีพาสกับใบกาม่านะครับ 2 อย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุที่มันรุนแรง ถึงขั้นผ่าตัดอย่างนี้ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลนะครับ เขาก็จะให้เรานอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็รักษาอยู่ในขั้นตอนการดูแลของคุณหมอนะครับ ไม่ได้มารับยาที่ร้านขายยานะครับ ก็จะกินยาโรงพยาบาลจนกว่าจะหายนะครับ ถึงจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
네.
보험이 안 된 거예요. 네. 31,900원 나오네요. 아니요.
그거는
그냥 어떤 식으로 발라야 되나?
그냥 바르면 돼요.
한 번 바르고 그냥 떨어지면 수시로 발라도 되는 거예요?
그렇죠. 발로 잘 안 되면 병원에 가셔야 돼요.
병원 가는 게 제일 빨라요. 집에서 잘 안 돼요, 그게.
이거 잘 안 돼요?
집에서는 잘 안 된다고, 집에서. 병원에 가시는 게 제일 낫어요.
안녕하세요.
โอเคนะครับ หลังจากที่เราจ่ายค่ายาไปเมื่อกี้ก็ 31,900 วอนนะครับ ก็ยาทั้งหมดก็มี 14 วันนะครับ จากใบสั่งยาที่คุณหมอให้จากโรงพยาบาลนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่ไปหาหมอเสร็จเรียบร้อย แล้วก็รับยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับห้องพักนะครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม